เกือบโดนปรับแล้วเกือบโดนปรับแล้ว
คุณตาฉุนครับคุณตาฉุนครับถอดรองเท้า
โดนสักที
แบบว่าอิสนวเนียมาก
ครับอ๋อได้
อ้าวนั่นน้องเหรอ
ไอ้มึงไอ้หยองมาโดน
ทำอะไรอ่ะ
ฮะอ๋อเกมพลิกนิดหน่อยมานานยังอ่ะ
ครับตำรวจ
เพิ่งมา
แล้วน้องมาทำอะไรอ่ะ
ตรงไปตรงไปตรงไป
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
มองเห็นใช่ปะ
ตรงไปตรงไปตรงไป แล้วขวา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 
ไอ้แปลกแปลกๆนะทางเนี้ย
เลยเลย
รู้สึกแปลกๆเลย
ขวานี่เหรอ
เออขวาอีกที
ก็ขวาอีกทีเหรอ
เออ
แล้วก็ขวาอีกทีปะใช่ไหม
แล้วขวาอีกทีนึง
แล้วจะจอดหาพ่อเหรอ
ก็จอด
ทีนึงจอดก็จอด
แล้วก็ลงอ๋อ
ไอ้เหี้ย มาแล้วนั่นไงครับไซยานอน แต่กูรู้สึกว่าไซยาไนดูสูสีนะ
ไม่แต่ไซยาไนสู้ไม่ได้ไฟเขาสู้ไม่ได้
เอาเหรอคนน้อยกว่าเหรอ
จะรับโทษไปไม่รู้ว่าคนเท่ากันหรือคนน้อยกว่า
สภาสภา สภา ข้างหน้ากูสภาปะเนี่ย
ใช่น่า
สภาครับ สภาโจ๊กสภาโจ๊ก สภาครับไซยาไนกับไอ้นี่จำนวนคนเท่ากันเปล่าวะ
ไม่เท่าครับ
ใครเท่าไหร่ไอ้ไซยาไนเท่าไหร่
ไซยาไนน่าจะประมาณ12 13
แล้วอ๋อไดเจอร์16
ไดเจอร์16ใช่ประมาณ
โอเค
เอารู้อยู่ เขาลุยกันในแลนด์เลยวะ
อุ้ยเฮียใช่วะน่ะนั่นสวอนไม่ใช่เหรอวะ ไอสัตว์อัสวอนไอเวน ล่าตั้งนานลืมดูสี เอ้า
อ๋อควักเอาลงควัก
อ๋ออยู่นู่น
รถได้ครับ
ลองแล้ว เฮ้ยไฟตรงนะ
อุ้ยเอาแล้วใส่อะไรทั้งใจใส่อะไรทั้งใจ
มาดิสูมาดิสู
FC Ruby ครับ
ใส่อะไรทั้งใจครับใส่อะไรทั้งใจ
มาดิสู ก็มาดิสูก็มาดิสู
เออไฟตรงหน่อย
มาดิสู
ไม้เปิด
ก็มาดิสูค่ะ
อันนี้น่าจะมันตำรวจไม่ยุ่งเพราะไม่ปืน
ไอ้ไหนมาดิ
น่าได้ดูยันจบ
เขาสั่ลงมาเล่นกับเรานุ้ยเอาหน่อย
FC Ruby ครับ FC Ruby ครับ FC Ruby ครับ
ไอพี่ FC
FC Ruby ครับ
ก็มาดิสู
โอ้โห
เขาตีตู้
ขีสอง
โดนชี้ต่อ
เอ้ยโดเอาว่ะเชี่ยเสียงโคตรปลุกใจเลยเฮีย โอ้โหหมดเลย
แต่เขาพลาดตรงเขามีสนับตัวหนึ่ง
โอ้โห
สนับสองคนนะ
อ๋อเพื่อนอะไรเยอะ
481ครับ481
อุ้ยเรียบร้อยเอาหลบกันเองอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย
ไอ้ปั๊มอยู่ไหน
ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มปั๊ม
ไม่ถีบแล้วก็แอนิเมะดิ
ปั๊มถีบแอนิเมะถีบได้ไปเรียบร้อยแอนิเมะเพื่อน
แล้วก็แอนิเมะ
ถีบแอนิเมะถีบแล้วก็แอนิเมะถีบแล้วก็แอนิเมะ
ป้อน
เอาแล้ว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 โอ้โหขี้
ตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรอตัวเดียว
ถอยไปถอยไป
ไปบัง
ให้สนับต่อยก็จบ
ไม่รอเลยรอเลยป้นที่เหลือป้นที่เหลือป้นเดี๋ยว
เอาตีกันเองเหลือคนเดียวปั๊มหรือเปล่าปั๊มไหมช็อตนี้และจูกอยู่เฮ้ยเฮ้ย MVP เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเป็นลมโอ้โอ้เอาแล้ว ขออีกทีได้ไหม
มาเชมาเชมาดิ
เอาแล้วปั๊มเพื่อนเอาแล้วงานนี้
ทีละคนทีละคนเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยฟื้นขึ้นมาได้ไงวะตรงนั้นอะ ฝับฝับเรียบร้อย
สวยสวยสวย
เรียบร้อยอนิเมะหรือเปล่าอนิเมะติดไหมแล้วไม่ติดด้วยแอนิเมชัน
มาแล้วมาแล้ว
เฟิร์นไปลาตีมันลาตีมันโดนจอมาลาเดียนลนแล้วเตะหน้าเตะหน้าโดนตีตีอยู่ต่อยอยู่ต่อยอยู่โดนเพื่อนโดนเพื่อนเบรกแล้วปั๊มอยู่อีกหนึ่งที เอาแล้วคนที่จะ MVP หรือเปล่าโดนตีอยู่แล้ววิ่งไปสนแล้ววิ่งกลับมาปั๊มเพื่อนเรียบร้อย ไม่ไหว
ตายสวยตายดูของเราด้วยนะดูแท็กของเราด้วยนะ
ดูแท็กเราด้วย
ตำรวจจะมาหรือเปล่าเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ไปไปตำรวจมาหมอมาตำรวจมาไปไป
ทิ้งน้ำรถทิ้งน้ำ
รถทิ้งน้ำไอ้เปาหัวจะแตก
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
เชี่ย โดนระเบิดรถด้วยบ้างเนี่ย เสียหายหลายแสนว่ะ จกกับท่าหมอจกกับท่าหมอยังไม่ได้จกไงยังไม่ได้จกยังไม่ได้จกเดี๋ยวไม่คุ้ม
หมอชีน่าหมอชีน่า
เดี๋ยวไม่คุ้มเดี๋ยวไม่คุ้ม
หมดแล้วใช่ปะไปโรงพยาบาล
เอาแล้วรถงานนี้ไซยาไนท์จะกลับไปเดินตีนเปล่าแบบต๊อกต่อยหรือเปล่า
เขาล็อกก็เผา
เอ้าไอ้เหี้ยก็นึกว่าเบิกคามาโช
เรียบร้อยระเบิดหนึ่ง
สองผ่านไปหนึ่ง
อย่าเบิกใกล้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 
อ้าวไม่แตก
คามาลั่นกับ มาจินต้าอยู่ไหน
พี่เผาแล้วมันไม่น่าคันดีนะคะ
คุยกันอยู่คุยกันอยู่ เอาแล้วสวอนมาเสริมอีกแก๊งหนึ่งสวอนมาแจม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อขอโทษ
ไม่ได้แจมไม่ได้แจม
ตอนนี้คิดว่าสวอนมาต่อ
ไม่แต่จริงๆเมื่อกี้เหมือนในเจนเขาอยู่ไอ้คนที่แบบว่าชุม
ใช่เขาอยู่ไม่แต่ว่าเขาใจร้อนไปหน่อย
คามาโชคามาโช
ต้องให้ตัวมีดอะวิ่งไปเองแต่เขาเมื่อกี้ตัวไม้ตัวมีดแม่งรุมมั่วเลยคน
ใช่ใช่ใช่ ยังมีแอบว่าช็อตแยกกันอยู่อยากเล่นทุกคนไงอยากเล่นทุกคนไง ทุกคนอยากเล่นหมดก็ต้องอย่างนี้แหละ
ขึ้นทำไมจะเผา
น่าจะเผา
คันนี้ไม่ต้องจุดอย่างนี้เขาจุดอะไรกัน
ระเบิดแน่นอนอย่างนี้ เรียบร้อยหนึ่งคัน
ไอ้รถเขาระเบิดเองป่ะน่ะดูดิ
แต่ว่าช็อตนี้อ้าวเฮียรถระเบิดเองป่ะนะเอาไฟติดตูดเอาชิบหายแล้ววิ่งหนีเดี๋ยวระยำไม่ตาย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยไซยาไนด์เดินเปล่า
ไปเที่ยวลาด
ไซยาไนด์เดินตีนเปล่า
ไปนอนโรงพยาบาลแล้วต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้ว
ไม่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นอยู่
กูว่าช็อตนี้แหละเปลี่ยนเกมแล้ว
แต่นายโดนยาวแล้ว
โดนยาวเออกูว่าโดนยาว
แล้วโดนจะลง
เพราะไม่มีรถใช่ไม่มีรถแล้ว
อย่างคนนี้ไม่มีปืนเนี่ยตำรวจเขาแทบไม่มา
เออดิแล้วปัญหาคืออย่างนี้กูว่าเสียเปรียบอยู่นะเพราะไม่มีรถแล้วอะ ไฟแรกอะมันสำคัญไฟแรกเว้ย เล่นเฟสอะสำคัญไฟแรกสุดแล้วกูว่าได้ทีได้ยาว
หายไปทีสองคนสามคน หายโคตรไวอะ
น่าจะเห็นหน้าตาพวกเขารอบต่อไปแล้ว เหมือนมาเจต้าก็ว่าไม่น่าได้ไปจากโรงพยาบาลแล้ว ออกไปเป็นโดนออกไปเป็นโดน
น่าจะเดินทางหลังโรงพยาบาลแทน แล้วก็ไปยืนหลังโรงพยาบาลไกลๆนู่นเหมือนเดิม เห็นไม่อยู่แล้ววะ
เดี๋ยวครับเราจะไปเอารถไปเลยอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ยฮออยู่ซ้ายเห็นปะตรงไปตรงไป
ตึ
กเหรอ
มันตึกเหรอวะ
เออตึกไอ้ดอกอะ ชัดเลย เนี่ยมาเจต้าใช่ไหมเนี่ย
เย็ดโด้รถโคตรเท่เลย
เอารถทุกคันที่มีอยู่อ่ะ
มาแล้ว
ข้าวไม่มาเลย
ไม่ต้องข้าว
สองติ๊ก
ข้าวไม่ต้องกิ้ง
นะคะข้างหลังอย่ากดดันนะ
โอเคค่ะ
ไปหมดเลย
เราต้อนรับเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลย
โอ้ยขอโทษครับโทษทีครับโทษทีครับ เจ็บไหมเจ็บเป้า
ครับ
เจ๊บอเอาเพไปเอาเพไปคืนให้
พี่จอน
ว่าไงโจ๊ก
57ครับ
พี่พะโล้เขาจะติดคุกอ่ะ น่าจะติดหัวโตเนี่ยพี่ไปประกันตัวเขา
ปั๊มเลยนะครับปั๊มเลยนะผมคืนให้ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
แย่มาไปขายนะ
นะเมื่อกี้ผมชนเขาผมเลยเอาเพลงคืนให้เขาปั๊มนะครับ
ฮัลโหล
เอาว่าไงโจ๊กขออีกที
พี่พะโล้เขาจะติดคุกเขาติดนานหัวโตเลยพี่ไปช่วยเขาออกมาหน่อย
เขาติดนานหัวโตเลยพี่ไปช่วยเขาออกมาหน่อย
สวัสดีครับ
เขาไปทำคดีอะไรวะสวัสดีครับนะสวัสดีครับนะว่าไงโจ๊ก
เขาไปอุ้มคนน่ะ
เขาไปอุ้มคนอุ้มใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกจะไปเซอร์ไพรส์แล้วเจอเซอร์ไพรส์กลับที่นี่ติดยาวเลยกำลังเจรจาอยู่ที่สน.และแต่คือเพื่อนๆเขากับผมรออยู่ ที่ก่อนแล้ว แต่เขาติดนาน
แต่อยู่คุกก่อนเหรอ
ใช่เขาอยู่ที่สน.ไปหาเขาที่สน.หน่อย
เออ
โอเค
เฮ้ยเฉิน
ครับ
เรามาคุยกันแป๊บนึง
ได้ครับนะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับผม
เนื่องจากว่าเองหยิบยื่น painkiller ให้กับสมาชิกท่านอื่นในสภา
ไม่เดี๋ยว
แก๊งเดียวกัน
เมื่อกี้ผมขับรถชนเขาครับ
มันไม่ได้ดีมันไม่ได้ค่าชนก็ต้องให้เขาไปหาหมอสิจริงไหม นี่ในช่วงระหว่าง phase ด้วยจริงไหม
ครับครับ
เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ได้ครับ
100,000ครับ
ครับผม
37ครับ
ไม่น่าหวังดีเลยกูเดี๋ยวจะไปกดให้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะตามไปเช็คบิลนะ
ครับ
ที่ใช้บริการครับ
ไม่น่าหวังดีเลยเฮียเอ้ยกูไอ้สัตว์เอ้ย
เจนคนละแสน ว่า
ไอ้เฮียเอ้ยเสียเพเสียแสนดิไอ้สัตว์เอ้ย
จะตามไปเอาตังค์ด้วย
มาเจต้าเขาหลังอย่ายืนบังหน้ารถเสียแสนหนึ่งเลย
จริงเหรอ
จริง
เล่น
เดี๋ยวรอบหน้ายืนบังหน้ารถจะเอาไม้ลงไปตีด้วย
แล้วจะพัง
เรียกช่างมาซ่อม โอ้
เดี๋ยวคนอื่นจะใช้
ผมยังเหลือ5 อันอยู่เลย
ตามรถไปเลยเพื่อน ให้ตามช่างเลย เชี่ยคนหน่วงเลยสัตว์แม่ง หน่วงจังวะ สัตว์เอ้ย ไม่น่าหวังดีเลยไอ้เหี้ย น่าปล่อยแม่งเจ็บตัวไปซะไอ้สัตว์ แสนนึงในเหี้ย ไม่น่าเลยกูไม่น่าหวังดีเลยไอ้สัตว์เอ้ย ระยำจริงๆไอ้เฉินเอ้ยเหี้ย
ต่อไหม
กะแล้วมันเป็นคนดีมันไม่ดีไอ้สัตว์
เจอกันที่แลนด์ม่วงที่เดิมเลยนะโอเคนะ
เอ้ยรถไม่พอ
ไอเดอร์ซู
พอนี่หว่า
เราคามาโชมาคันนึง
สภา
หายวะ
ให้คุณเชิญเข้า
เอาเป่าเบอร์อะไร
ทั้งหมด501,034
ขับรถให้คนนึงไอเซฟด้วยไหนวะ
เอาไปไม่ต้องทอน
โถให้เกินหน่อยก็ได้นะ
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยทำไรสภามาอีก100,000
ไม่มีอยู่ในกฎเดี๋ยวสองหน้าเลยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เฮียสวัสดีค่ะ
ได้แล้วอะไร
ช่างไปไหนหมดวะ
อะไรเรียกอะไร
120รอข้างในก่อนรอข้างในก่อน
โอ้นั่นนี่ไม่อีกละเล่นเล่นอีกละ
ไอจอเดี๋ยวรับผู้ที่สอนอนะเว้ย
เออได้
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังไปดิ
หลบหนีไง
ให้เขาเอาบัตรอันเจลมายื่นทีหลังได้ไหมตำรวจ
ก็
กุญแจแดงไม่มี
มาอันเจอไม่ต้องทำกุญแจแดง
แล้วจะโดนยึดอาวุธนะครับ
หัวลงหัวเลย
ถอดรองเท้าดิ
โดนยึดอาวุธด้วยเหรอ
ครับ2 ชั่วโมงครับ คดีใหญ่นี้ไม่มีสมรู้นะครับ
อันนี้อะไรหมายถึงยังไงนะคะ
ไม่มีสมรู้ครับ อันนี้คดีนี้ ดี
อาวุธนี่ยึดทุกคนเลยปะ
แถมดูด้วยนะถ้ามีอาวุธก็คิด
ไม่ครับยึดแค่
คนที่อุ้มไม่มีอาวุธเขาสอยหมัดเปล่าเลยค่ะได้
ไหนมีคนไหนบ้างคะ
เปิดประตูหน่อย
หมดเลยครับหมดนะครับ
หัวฟ้าคือคนที่สลบ
ประตูหน่อย
แล้วใครเป็นคนทำ
คนอุ้มนี่ไงคนอุ้มเนี่ย
ครับ
เสื้อดำคนนี้เหรอคะ
เสื้อดำทั้งสองเนี่ยครับ
เดี๋ยวเราจะบอกนะคะเบื้องต้นจะโดน
ไม่งั้นถ้ามีสองคนนี่คือยังไงคือเอาถือว่าร่วมกันกระทำก็โดนไป
ใช่โดนไม่มีสมรู้นะครับ
โดนช่วยกันจ่ายไง
แหนมเนืองปรับใช่ไหม
ไม่ปรับใส่บิน
เชิญครับเชิญครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ
อยู่ที่40,000
อ๋อไม่มีอะไรครับพอดีผมมาฟังคดีเฉยๆครับ
อ๋อโอเคครับ
โทษนะคุณตำรวจนี่คือเขาโดนคดีอะไรล่ะครับ
อันนี้เป็นลักพาหมอลักพาตัวหมอครับ
ลักพาตัวหมอเลยเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเขาอุ้มหมอเหรอ
อ่าครับ แล้วก็อุ้มคนที่สลบขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
แล้วเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงคิดจะอุ้มหมอครับ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
คุณตำรวจได้ถามเขาไหมผมอยากรู้เหมือนกันว่า
แต่เห็นเขาบอกว่าเขาเจอเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
จะเซอร์ไพรส์วันเกิด
ใช่ครับ
ควายแท้ๆ หนักหนักไหมคุณตำรวจหนักไหม
อันนี้น่าจะหนัก
เซอร์ไพรส์วันเกิด
ใช่
จะใช้บัตรเจ็บครับรู้ใช้นะ
เดี๋ยวไปทำครับเดี๋ยวไปทำ
เดี๋ยวไปทำเนาะ ขออนุญาตใส่ครับก่อนนะครับ
มันโดนเท่าไหร่นะพี่มอกระโตโดนกี่นาที
3,000ครับจำคุกทั้งหมด105 ทีครับ
115ไม่ใช่หรอ
115 115 115ลืมบวกลบนี้ ใช่
ตามนี้นะคะ
40,000ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แสนสองเบา
คนละนะพีท
คนละเหรอ
ไอ้สัตว์กูเนี่ย
มีโครงการคนละครึ่งไหม
ไม่มี
เฮ้ยมีครับมีเอาไหม
มีครับ
ก่อนจะทำอะไรขอคุยกับคนที่เป็นต้นคิดเรื่องหน่อย
ได้ครับ
คนไหนอะ
โอ้ my god
เคยมี story เกิดขึ้นแบบนี้ รู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าหมอเขาพลาดคือโดนหมอดำนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่า detail ข้างในมันจะเป็นไงผมก็เคยโดนมา
ครับผม
ดีที่ข้างบนเขาเบรกผมไว้อยู่
เรื่องใหญ่เลยมึง
ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องเลย คือถ้าเกิดจะทำอะไรแบบนี้เตรียมกับสมมติถ้า จะเซอร์ไพรส์ขนมอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ขนมหรือเปล่าให้คุยกับยศบนๆเตรียมกัน ไม่ต้องให้ขนมรู้เพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยปุ๊บน้องหนมเขาไม่รู้หรอกว่าเขาต้องคุยกับใครเขาจะปิด story บางส่วนเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ ผลที่ตามมาคือ มันจะทำให้ทุกอย่างชุลมุนแล้วทำให้ตำรวจทำงานเหนื่อย แทนที่เขาจะโฟกัสงานอื่นด้วย อ่าฮะ
ให้เขาเจลไปให้เขาเจลไปหน้าบริษัทเดี๋ยวเราไปคุยเขานะ
ได้ขอบคุณตำรวจขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษจริง
อุ้มหมอเนี่ยนะ
ขอโทษด้วยครับ ผมไม่รู้เรื่องเลย
เซอร์ไพรส์ motherfucker ไหมล่ะ
ให้นะครับ
ขอโทษขอบคุณด้วยนะคะคุณตำรวจ
ไอ้มาโกโต้ใช่ไหม
ไม่งานการไม่ทำงานการไม่ทำอ่ะ
มาโกโต้ เอ้ย
ฮะว่าไง
อุ้มเซอร์ไพรส์
ใส่ก็ใส่ไปเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ไงเซอร์ไพรส์กว่า Happy Meal เจอเซอร์ไพรส์แบบ Happy Meal อะ เจอเซอร์ไพรส์กว่าไง
ไม่เป็นไรหนุ่มไม่เป็นไร
น่าโดนจริง
ไม่เป็นไร แล้วเราจะออกไง ขอรีหูแป๊บนึง
คิดอะไรอยู่ในหัวว่า
ไม่รู้
เกือบโดนปรับแล้วเกือบโดนปรับแล้ว
คุณตาเฉินครับ คุณตาเฉินครับถอดรองเท้า
โดนสักทีดิ
แบบว่าอิสนวเนียมาก
ครับอ๋อได้
อ้าวนั่นน้องเหรอ
ไอ้มึงไงหย่อมมาโดน
ทำอะไรอะ
ที
ฮะอ๋อเกมพลิกนิดหน่อย มานานยังอ่ะ
ครับตำรวจ
เพิ่งมา
แล้วน้องมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีผ่านมาแล้วพอดีตำรวจเขาบอกไว้ว่ามีคนอุ้มหมอก็เลยอยากรู้ว่าใครวะอุ้มหมอซเบอร์ชิเป่ง
แสง
อ๋อไม่ใช่พี่
เอาเหรอไม่ใช่รุ่นพี่เหรอ
พี่แค่แบบไปนอนดูดาวเฉย
มามา
ฮะ
เจอกันหน้าคุกนะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวมาไป
เราต้องคุยกันอีกยาว
ไอ้นี่ติดคุกเหรอ
โอเค
ไม่ติดเหรอ
ไม่พี่ไม่ติด
เพราะ
เพราะว่าพี่แค่ไปแบบไปนอนดูดาวเฉย
อ๋อเหรอ
แล้วแบบบังเอิญว่าไอ้พวกนี้มันอุ้มมากันตรงที่พี่นอนพอดีไง
แล้ว
เขาก็เลยแบบขอตัวมาสอบสวนที่นี่ไงแต่ว่าไม่โดนมันไม่มีคดีสมรู้ร่วมคิด
แล้วคิดอะไรอยู่ไปอุ้มหมอ
ก็คือไอ้น่ะเขาเป็นอาหลานกันแล้วเขาจะไปเซอร์ไพรส์หลานเป็นหลานเซอร์ไพรส์กลับ <laughs> มันเกิดไง
วันเกิดไหมล่ะเกิดเรื่องอะดิ
ไม่เกิดเลย
หาเรื่องจริง
ถ้าตอนแรกนะพี่กะว่าพี่จะไปหาโจ๊กที่เกาะและถ้าไหวตัวตั้งแต่ตอนแรกนะคงไม่เขาไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้กันหรอก
แล้วสรุปโดนปรับหนักไหมแต่ละคน
โดนไปคนละแสนได้มั้ง
เอาเงินมาเสียแท้ๆตกปลาทั้งคืนสุดท้ายเสีย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นู่นมันคงออกให้พวกนั้นแหละเพราะมันให้พวกนั้นอุ้มมันให้
เฮ้ยอวม
เหนื่อยตึงเลย จากแรกๆก็ขำ
เป็นไงล่ะขำไหม
ขำไม่ออกแล้ว
ไปขำในคุกเลยเป็นไงล่ะ
แล้วนี่น้องจะไปไหนเนี่ยไม่มีซ้อมเหรอเอ้ยวันนี้เขาแข่งแล้วนี่นะ
ไม่มีวันนี้เขาใช่วันนี้เขาเริ่มแข่งเฟกกันแล้วครับจะไม่ได้ไปเห็นรอแข่งวันรอบสอง
อ๋อ
เฮ้ย
รอบสองวันไหนอ่ะใช่ว่าจะไปหาโจก็แหละไปเปล่า
เดี๋ยวไม่น่าเห็นตามไปก็ได้ครับเดี๋ยวขอไปดูเขาตีกันก่อน
ได้โอเคค่ะ
โอเคครับได้เดี๋ยวคุยกัน
ครับ
เชื่อแล้วใครวะ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.